อุ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมว่าหลายคนเนี่ยน่าจะเห็นว่าผมกำลังสนุกกับรถคันนี้อยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็น่าจะเห็น โลโก้ที่อยู่ข้างหลังนี้ด้วย บางคนอาจจะรู้แล้ว แต่บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่ารถคันนี้มันมีความพิเศษยังไง มาครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกันว่าเนี่ยมันคือรถอะไร และทำไมมันถึงพิเศษขนาดนี้ ไปครับ และรถคันที่ว่ากันนี้ก็คือ Toyota จี อาร์ Yaris โฉม Minor Change คันนี้แหละครับ หลายคนอาจจะบอก เฮ้ย Toyota Yaris ก็รถธรรมดาบ้านเรานี่ ไม่ใช่ครับ คันนี้มันชื่อว่า จี อาร์ Yaris ความพิเศษคือมันเป็นรถที่ทาง Toyota เนี่ยทุ่มทุนสร้างขึ้นมาให้มันแตกต่างจาก Yaris คันอื่น ที่รู้จักกันในประเทศไทยครับ อย่างแรก ๆ เลยถ้าดูจากด้านหน้าจะเห็นแล้วนะครับ ว่าตัวรถเนี่ยมันมีความอ้วนมากกว่า Yaris ในบ้านเราปกติ และหน้าตาเนี่ยพูดกันตรงๆ ไม่เหมือนรถ Yaris ในบ้านเราเลย อย่างแรกเลยนะครับ คือกันชนด้วยความที่ว่าตัวนี้เป็นตัว minor change นะครับ กันชนตัวใหม่เนี้ยมันจะมีการออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยวและสปอร์ตมากขึ้น และหลายคนที่เอาไปขับเนี่ยมักจะประสบปัญหากับการที่ต้องเปลี่ยนกันชนบ่อยๆ เพราะว่าขับสนุกไง เขาก็เลยแก้ปัญหาโดยการทำให้กันชนเนี้ยเป็นแยกชิ้นส่วน โดยเฉพาะส่วนนี้ที่มีการ ทดลองแล้วแล้วทำการศึกษามาแล้วว่าเป็นส่วนที่ได้รับชนรับเสียหายบ่อยๆ ทาง Toyota เลยทำของชิ้นเนี้ยออกมาแยกชิ้น เวลาซ่อมเปลี่ยน maintenance เนี่ยมันซ่อมง่ายนะครับผม ช่องดักลมอินเตอร์คูลเลอร์ด้านหน้าเนี่ยมีความใหญ่ขึ้น ตัวอินเตอร์คูลเลอร์เนี่ยก็มีการปรับขนาดขยายใหญ่ขึ้น พร้อมกับการเพิ่มโลโก้ จี อาร์ โฟร์ ลงไป นอกจากนั้นแล้วนะครับ ตัวกันชนหน้าโดยรวมเนี่ยจะสังเกตได้ว่าเนี่ยมันจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น และยื่นหน้ายาวออกมามากกว่าเดิมเมื่อเทียบกับตัวก่อนโฉม Minor Change ทำให้ตัวรถเนี่ยดูออกมามีความแบบสปอร์ตและดูซิ่งมากขึ้น ซึ่งผมว่าน่าจะถูกใจหลายๆคน อย่างน้อยๆถูกใจผมและหนึ่งคนนะครับผม ในเวลาเดียวกันเนี่ยไฟหน้าเนี่ยก็มีได้รับการปรับเปลี่ยนรูปทรงใหม่ด้วยนะครับผมมันก็จะเป็นหลอดไฟหน้า แอล อี ดี สาม ดวง พร้อมกับไฟ Daytime Running Light โฉบเฉี่ยวด้านข้าง ถ้าคุณมาจ้องด้านบนเนี่ยเขาแกะสลักเป็นลายลวดลายด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เข้ามาใกล้ๆแล้วเนี่ยจะยิ่งหลงเสน่ห์กับรถคันนี้ไปอีกขั้นหนึ่งเลยครับ ถัดมานะครับเดี๋ยวผมพามาดูด้านข้างตัวรถกันบ้างนะครับ เราอาจจะเห็นแล้วนะว่าตัวรถเนี่ยมันอ้วนขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับ การที่ตัวรถมันมีขนาดที่กว้างขึ้น wide body มากขึ้นเนี่ยมันก็จะช่วยส่งผลในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่ ตัวรถเนี่ยจะมาพร้อมกับล้อขนาด สิบแปด นิ้ว ให้เป็นยาง Michelin Pilot Sport โฟร์ เอส ซึ่งถือว่าเป็นยางสมรรถนะสูงเอาใจสายขับโดยเฉพาะเลย จะมาพร้อมกับเบรก จี อาร์ แท้ๆ จากโรงงาน Toyota นะครับ ข้างหน้าเนี่ยจะมีขนาด สี่ pot ข้างหลังเนี่ยจะมีขนาด สอง pot แน่นอนครับ รถสมรรถนะสูงก็ต้องมาพร้อมกับเบรกแบบนี้อยู่แล้วนะครับ สีแดงฉ่ำอย่างเงี้ยตัดกับสีเทาตัวรถบอกเลยว่าจี๊ดจ๊าดอย่างเงี้ยผมชอบมากเลย สังเกตได้ว่าตัวรถนะครับจะเป็น body แบบ สาม ประตูแฮชแบ็กนะครับผม คือปกติแล้วเนี่ยยาริสที่เรารู้จักในบ้านเราเนี่ยจะมันเป็น ห้า ประตู แต่คันนี้ มันเป็นแบบ สาม ประตูนะครับผมเป็นแฮชแบ็กแบบสายซิ่งๆเลย คือเหตุผลที่ Toyota เขาทำเป็น สอง ประตูเนี่ยแหละ เหตุผลหนึ่งคืออยากได้ feel แบบ look รถซิ่ง ในเวลาเดียวกันเนี่ยโตโยต้าเขาทำเพื่อด้วยเหตุผลที่ว่าเขาต้องทำเพื่อ homologate หรือทำให้ตรงกับเงื่อนไขการแข่งขัน ซึ่งรถคันนี้มีประวัติและ story การแข่งขันในวงการทางฝุ่นอย่าง World Rally Championship หรือที่รู้จักกันในชื่อ ดับเบิลยู อาร์ ซี นั่นเองครับ พื้นฐานด้านหน้าตัวรถแพลตฟอร์มเนี่ยจะเป็นแพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ บี ผสมผสานกับพื้นฐานแพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ ซี จากด้านหลัง เรียกได้ว่า Toyota เนี่ยเขาทุ่มทุนมากๆนะครับ เขาไม่ได้เอาแพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งของทาง Toyota เนี่ยมาใช้แล้วต่อยอด แต่กลายเป็นว่าเขาเอา สอง แพลตฟอร์มที่เขามีอยู่เนี่ยมาผสมผสานกัน ซึ่งมันแปลว่ามันเป็นการเพิ่มต้นทุนขึ้นไปอีก นั่นยิ่งเป็นคำใบ้ชิ้นดีที่บ่งบอกเลยว่า Toyota เนี่ยเขาตั้งใจทำรถมากขนาดเนี้ย ถัดมาที่ด้านหลังนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวรถของ จี อาร์ Yaris คันนี้เนี่ยอย่างแรกที่เห็นได้ชัดๆเลย ก็คือไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ที่ลากยาวจากซ้ายจรดขวา จะเห็นได้ชัดเนี่ยว่าเป็นตัวเส้นแบ่งที่ตัดตัวรถให้ตัวรถดูมีมิติ และเห็นความกว้างของตัวรถมากขึ้น ถัดลงมาครับจะเป็นท่อไอเสียคู่แบบ Dual Exhaust อย่าว่าแต่ขิงเลยครับ ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนเนี่ยก็ต้องพูดกันอยู่เสมอแหละครับว่ารถไฟฟ้าน่ะมันไม่มีท่อ มันไม่มีเสียง ไม่มีความเร้าใจ แบบนี้มันให้ได้รถไฟฟ้าให้ไม่ได้นะครับ คันนี้ให้มาเป็นหลังคา Forged Carbon จากโรงงานนะ ถามจริงเหอะ Toyota เนี่ยเคยให้อะไรแบบนี้บ้าง ผมว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ยินกันนักนะครับ แต่ จี อาร์ Yaris คันนี้ให้หลังคา Forged Carbon แท้ๆมาจากโรงงานเลย ผมว่าทุกคนน่าจะดูภายนอกกัน เต็มที่แล้ว เดี๋ยวพาไปดูภายในดีกว่าครับไป โอ้ บอกเลยนะครับว่าความประทับใจแรกหรือ first impression ของเจ้า จี อาร์ Yaris คันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆนะครับ เพราะอย่างแรกที่ผมสัมผัสได้เลยเนี่ยคือตัวคอนโซลหน้าตัวรถเนี่ยเห็นได้ชัดว่าเขาออกแบบให้มันมี curve เข้าหาคนขับ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งใน driver centric design อ่ะเป็นการออกแบบที่เข้าหาแล้วก็โฟกัสที่คนขับเป็นหลัก สังเกตได้นะครับว่าตัวจอกลาง infotainment เนี่ยจะ curve เข้าหาคนขับ ในเวลาเดียวกันเนี่ยก็ลากลงมาที่คอนโซลกลาง ฝั่งขวาของคนขับตัวรถเนี่ยแอร์เนี่ยเหมือนโอบล้อมเราอยู่ เรียกได้ว่าทำให้เรารู้สึกพิเศษ รู้สึกว่าเราเหมือนอยู่ใน cockpit เครื่องบินเลยนะครับผมมันมี feeling ที่ รถคันอื่นๆเนี่ยมักจะให้ไม่ได้ ซึ่งผมว่าคันนี้น่าประทับใจมากๆ ตรงโจทย์ สายซิ่ง สายนักขับอย่างผมมากเลย feeling ตัวเบาะเนี่ยมันจะเป็นเบาะแบบกึ่งกึ่ง bucket seat ที่จะโอบกระชับกำลังพอดีนะ ไม่ได้ไม่ได้แบบว่ารัดจนแน่นผ้าตรงกลางเนี่ยทั้งด้านบนและด้านล่างเนี่ยจะเป็น Alcantara ขอบนอกเนี่ยจะเป็นหนังตัดด้วยตะเข็บสีแดงเพิ่มความซิ่งในเวลาเดียวกันนะครับ พนักพิงศีรษะหรือ headrest เนี่ยจะเป็นโลโก้ จี อาร์ หรือ Gazoo Racing เพื่อให้คุณรู้ว่าเนี่ยคือไม่ใช่ Yaris ธรรมดานะ แต่เป็น จี อาร์ Yaris นั่นเองครับ ในส่วนของวัสดุนะครับ ก็ต้องพูดกันตรงๆว่ามันไม่ใช่แบบว่า soft touch หรืออะไรนะ มันเป็นแบบว่าโพลิเมอร์ขึ้นรูป พอได้สัมผัสจริงๆเนี่ย มันเป็นงานประกอบที่ถือว่าเนี้ยบนะ เวลาจับเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่ มันไม่ได้กองแก๊ง มันไม่ได้มีเสียงเอียดอาร์ตอ่ะ มันทำให้รู้ว่าเออเนี่ยคือรถ made in Japan แท้ๆ เกียร์ของรถคันนี้เนี่ย โอเค หลายคนอาจจะช็อกนิดนึง มันเป็นเกียร์ออโต้นะครับ อันนี้มันคือเกียร์ออโต้แบบ แปด สปีด ได้รับการพัฒนาและใส่ใจโดยทีมวิศวกรโตโยต้าเป็นอย่างดี ผมบอกเลยว่าเกียร์ตัวนี้รับประกันความทนได้เลยแน่นอนครับ เรียกได้ว่าคันนี้ใครที่ขึ้นมาเนี่ยจะประทับใจในความ simple แล้วก็ความเรียบง่ายสบายๆ แต่แฝงไปด้วยจิตวิญญาณแห่งนักขับได้เป็นอย่างดีเลยครับผม อยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับ ว่ารถคันนี้เนี่ยมีค่าตัวค่าสู่ขออยู่ที่เท่าไหร่ และบางคนอาจจะเริ่มสงสัยว่า เฮ้ย ผมพูดเรื่อง performance นักหนา ยังไม่บอกตัวเลขสเปคเครื่องยนต์เลยป่ะ เดี๋ยวผมพาไปบอกทุกคนแบบละเอียดยิบกันต่อดีกว่าครับผม มาถึงขั้นนี้แล้วนะครับ จะไม่ให้พูดถึงเครื่องยนต์ก็คงไม่ได้นะครับผม ตัวรถ จี อาร์ Yaris คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดหก ลิตร พ่วงเทอร์โบชาร์จแบบ สาม สูบ ที่ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ สามร้อย แรงม้า และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตร คือต้องพูดกันตรงๆนะว่ารถ จี อาร์ Yaris แบบนี้มันเป็นรถที่ค่อนข้าง niche และเฉพาะเจาะจงนิดนึง คนที่จะซื้อหรือให้ความสนใจกับรถแบบนี้ต้องเป็นคนที่หลงรักและหลงไหลในความเร็ว แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยอยากขับได้ทุกวันแบบ daily use เพราะว่ามันคือเกียร์อัตโนมัติ และสำหรับใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่หรือเป็นแฟนๆ เอ จี Cars อยู่แล้วเนี่ยครับ ก็ไม่ต้องรอช้านะ เพราะว่าทางคันนี้เขารอคุณอยู่ทาง เอ จี Cars เนี่ยเขาก็มีรถนำเข้าตัวพรีเมียมตัวเด็ดๆ รุ่นอื่นๆ มาให้คุณได้รับชมและพร้อมให้คุณได้จับจองถอยกลับบ้านอีกหลายคันเลยครับ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ของทาง เอ จี Cars ได้ที่ทุกแพลตฟอร์มนะครับ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ